ข้อที่ 15 นะครับ ข้อมูลส่วนสูงนะหน่วยเป็นเซนติเมตรของนักกีฬาจำนวน 11 คนนะครับ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับค่ามัธยฐาน แสดงได้ดังนี้นะก็คือ คนแรกก็สูง 173 คนถัดมาก็ 175 175 นะก็ถัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะทีนี้ข้อสังเกตนิดนึงว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันมีการเรียงจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะน้อยสุดฝั่งนี้ก็จะมากสุด นะ ทีนี้ให้ทำอะไรให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับ ข้อความแรกกอไก่ ถามว่าข้อความเนี่ยบอกว่านะไม่ใช่คำถามนะแต่เป็นข้อความที่บอกมา ก็คือว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ของความสูงของนักกีฬากลุ่มนี้มีค่าเท่ากับ4นะ นี้เราก็ต้องไปหาว่าข้อความนี้มันถูกหรือผิด นะ ขอไข่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความสูงของนักกีฬากลุ่มนี้มีค่าเท่ากับรูท56ส่วน11ไปหามาซิว่าข้อความนี้ถูกหรือผิด ข้อมูลความสูงของนักกีฬากลุ่มนี้มี ค่าความแปรปรวนเท่ากับ2เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะจากข้อความข้างต้นข้อใดถูกต้องนะก็คือ3ข้อความเนี้ยก็ให้หาว่าข้อไหนถูกบ้างนะตรงกับตัวเลือกไหนนะครับโอเคนะงั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือก็ต้องพิจารณาทีละข้อความ นะ เริ่มที่ กอไก่นะลองมาดูข้อความกอไก่ ข้อความกอไก่เนี่ยเกี่ยวข้องกับการให้หาพิสัยระหว่างควอไทล์ พิสัยระหว่างควอไทล์คืออะไรครับก็คือค่า IQR นั่นเองนะค่า IQR หาได้ไงครับก็หาได้โดยเอา Q3 ตั้งแล้วก็ลบด้วย Q1 Q3 ก็คือข้อมูลที่อยู่ในควอไทล์ที่3อะนะ Q1 ก็ข้อมูลที่อยู่ในควอไทล์ที่1ทีนี้ Q3 Q1 เนี่ยมันหายังไงก็คือหาอย่างนี้นะให้เราเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมวิธีการหาควอไทล์ นะทีเนี้ยบังเอิญว่าไม่บังเอิญอ่ะเขาก็คงจงใจนะว่าเรียงข้อมูลเนี่ยมาให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมอันนี้น้อยสุดอันนี้มากสุดง่ายเรียงเรียบร้อยแล้วทีนี้ ควอไทล์ นะ คือเวลาหาเนี่ยนะQ1 หรือ Q3 เนี่ยวิธีการคืออย่างนี้ให้เราแบ่งข้อมูลเนี่ยออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน นะเห็นไหมมีข้อมูลยาวๆเนี่ยเอาง่ายๆก็คือแบ่งท่อนเป็น4ท่อนเท่าๆกันนะ นี้ทีเนี้ยข้อสังเกตก็คือมันมีข้อมูลอยู่กี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ ทีนี้วิธีการก็คือว่าถ้ามีข้อมูลอยู่ 11 ตัว ให้เราแบ่งเป็นท่อนละกี่ตัวครับ แบ่งเป็นท่อนท่อนหนึ่งมีกี่ตัวเลข 3 ตัวเลขนะ วิธีการว่าจะต้องแบ่งท่อนเป็นกี่ตัวเลขใน 1 ท่อนเนี่ยหาไงครับนะแบ่งท่อน เอาเขียนง่ายๆแล้วกันนะ แบ่งท่อนหางี้ครับ ให้เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบวก 1 แล้วก็หาร 4ในที่นี้ข้อมูลทั้งหมดมา 11 บวก 1 หาร 4 ก็ได้ 3 งั้นเราก็จะแบ่งเป็นท่อนละ 3 แบ่งเป็นท่อนละ 3 เนี่ยก็คืออย่างนี้นะ ก็คือแบ่งตรงนี้ทึบ 1 ท่อนนะ 2 ท่อนนะ เราก็จะได้ 4 ส่วนเท่าๆกันนะนะได้ 4 ส่วนเท่าๆ 2 3 4โอเคนะ ทีเนี้ยตัวเลขเลขที่ตรงกับท่อนแรกอะนะ ตัวเลขที่ตรงกับท่อนแรกก็คือเลขตัวเนี้ยครับ ท่อนแรกนะ ตัวนี้แหละครับคือ Q1 นะ ท่อนที่2ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเนี่ยตัวเนี้ยคือ Q2 ท่อนที่3ตัวเนี้ยเรียก Q3 อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ Q1 คืออะไรครับ Q1 ก็คือ 175 Q3 ก็คือ 179นะก็เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าค่า IQR ก็เท่ากับ Q3 ก็ 179 ใช่ไหม179 ลบด้วย Q1 ก็คือ 175 ลบกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ 4 พอดีนะ เพราะฉะนั้นค่า IQR ของกอไก่ก็เป็น 4 ถูกต้องครับงั้นก็ได้ข้อสรุปว่ากอไก่ถูกต้องนะกอไก่ถูกต้องนะอ่ะทีนี้ลองมาดูข้อความขอไข่ว่าถูกไหมนะให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะนี้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานข้อนี้เราจะใช้สูตรอะไรล่ะเขาบอกว่าสำรวจนักกีฬา 11 คนนะก็จำกัดแค่ 11 คนก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นข้อมูลในส่วนของประชากรนะครับก็หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรก็ทำไงนะใช้สูตรสัญลักษณ์ตัวนี้นะเท่ากับ square root ของซิกมา xi ลบมิวมิวก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วก็หารด้วย n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะ อ่ะทีนี้เวลาแทนค่าไงครับอย่างอื่นก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาค่าเฉลี่ยออกมาให้ได้ก่อนนะทีนี้โจทย์บอกมานิดนึงว่า keyword สำคัญก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะเท่ากับมัธยฐาน นะค่าเฉลี่ยเท่ากับมัธยฐาน มัธยฐานในข้อนี้คืออะไร มัธยฐานเนี่ยให้หาได้จาก Q2 ครับ หรือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางสุดเขาเรียกมัธยฐาน ตัวนี้แหละครับ ข้อมูลเอาข้อมูลมาแบ่งเป็น2ท่อนน่ะ ท่อนตรงกลางสุดน่ะคือมัธยฐาน หรือถ้ามองในแง่ควอไทล์มันจะตรงกับ Q2 นะครับงั้นมัธยฐานก็คือตัวนี้ เท่ากับ 177 ถูกไหม ถ้ามัธยฐานเท่ากับ 177 ก็แสดงว่าจากที่โจทย์บอกเนี่ยค่าเฉลี่ยมิวเนี่ยก็เท่ากับ 177 ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จัดการวิธีการแทนค่า ตัวนี้ก็แทนค่าอย่างนี้ครับ เราก็หา square root และที่จริงต้องมีกำลังสองด้วยอย่างนี้นะกำลังสอง เราก็เอาข้อมูลตัวแรกก็คือ 173 เนี่ยไปลบด้วยค่าเฉลี่ยก็คือ 177 ถูกไหม เดี๋ยวเราโน้ตไว้นิดนึงก่อนว่า ค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยได้ 177 เราก็ข้อมูลตัวแรกนะ 173 นะครับ ไปลบกับ 177 แล้วก็มายกกำลังสองครับ <laughs> นี่ต้องทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่คล่องมันก็จะนานหน่อย ถ้าคล่องก็เดี๋ยวก็คิดเสร็จแป๊บเดียวนะ ตัวเลขไม่ได้ยากมากนะ ซิกมาคืออะไร ซิกมาก็คือบวก แล้วก็เอาข้อมูลตัวถัดไปอ่ะ ก็คือ 175 175 175 เนี่ย ไปลบกับ 177 ครับ 175 ลบ 177 นะ กำลังสอง แล้วก็ 175 ลบ 177 กำลังสอง นะ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ 175 175 แล้วก็ 176 177 178 ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็หารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ 11 ตัว นะครับ เราก็จะได้อะไรนะ เราก็จะได้ว่า 173 ลบ 177 ได้อะไร ก็จะได้เป็น ลบ 4 กำลังสอง บวกกับ 175 ลบ 177 ก็ลบ 2 กำลังสอง บวกลบ 2 กำลังสอง นะ แล้วตัวถัดไปก็มี 175 อีกตัวหนึ่ง ก็จะได้มาเป็นลบ 2 กำลังสอง ตัวถัดไปก็ 176 ลบ 177 ก็จะได้เป็นลบ 1 กำลังสอง บวกกับตัวถัดไปก็ 177 ลบ 177 นะ ก็จะได้เป็น 0 ถูกไหม ยกกำลังสอง ตัวถัดไปก็178ลบ177ก็เป็น1นะ ได้1กำลังสองทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับแล้วก็ตัวถัดไป เป็นอะไร179 179ลบ177ก็ได้เป็น2กำลังสอง ถัดไปก็179อีกตัวหนึ่งแล้วก็180 2ตัว179ลบ177ก็ได้เป็น2กำลังสองก็180 3 2ตัวก็180ลบ177ก็ได้เป็น3กำลังสองบวก3กำลังสอง นะอย่างเงี้ยทั้งหมดหารด้วย11นะครับก็จัดการคิดเลขออกมา ก็ได้เป็นอะไร16บวก4บวก4บวก4ติดลบยกกำลังสองก็ได้เป็นบวกนะบวก1บวก0บวก1บวก2เฮ้ยไม่ใช่บวก2กำลังสองได้4บวก4บวก9บวก9ส่วน11นะสุดท้ายมันจะได้ออกมาเป็นรูท56ส่วน11จริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราได้รูท56ส่วน11จริงนะ ข้อความ ขอไข่ก็ถูกต้อง ขอไข่เนี่ยถูกต้อง พอข้อความคอควาย นะให้หาความแปรปรวน ความแปรปรวนหาไงครับ ความแปรปรวนเนี่ยมันก็คือ ส่วนเบี่ยงเบน ยกกำลังสองถูกไหม นะ ทีนี้แสดงว่าความแปรปรวนของเราต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็คือรูท56ส่วน11ยกกำลังสองก็ได้เป็น56ส่วน11นะทีนี้เขาบอกว่าความแปรปรวนเป็น2เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจริงไหม นะ เราก็ลองมาดูว่ามันเท่ากันไหมนะ ความแปรปรวนเนี่ยเป็น56ส่วน11ส่วนเบี่ยงความแปรปรวนก็คือยกกำลังสองนะส่วนเบี่ยงเบนเป็นรูท56ส่วน11เป็น2เท่าไหมครับ ไม่2เท่านะ แต่มันเหมือนเป็นกำลังสองซึ่งกันและกันนะแต่ไม่ใช่2เท่า นะ เราก็จะพบว่าอย่างนี้ นะ56ส่วน11มันไม่เท่ากับ2เท่าของรูท56ส่วน11อ่ะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ซิกมากำลังสองก็ไม่ใช่2เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะงั้นข้อความคอควายก็ผิด นั้นคอควาย ผิด ก็ตอบตัวเลือกไหนครับกกับขอถูกคอควายผิด นะ ก็ตอบข้อความตัวเลือก ที่3นะครับ สรุปข้อนี้ตอบ ตัวเลือก3นะครับอ่ะจบนะ คือไม่ข้อนี้บางคนอาจจะตกใจว่าอาจจะใช้เวลานานในการคิดนะแต่ก็คือว่าอันเนี้ยตอนที่คิดให้ดูแบบเนี้ยมันคือการนั่งเขียนนั่งเฉลยให้ดูไงมันจะใช้เวลาเยอะแต่พอตอนเราคิดเองอ่ะถ้าเราคล่องนะเลขมันจะง่ายๆรับรองว่าคิด ได้โดยใช้เวลาไม่นานมากทำทันนะแต่ต้องคล่องนิดนึงนะครับ